นี่จ้า
นี่ยิ้มนะนี่ยิ้มนะจ๊ะ
คณะไม่ยืงจ้าคณะไม่ยืงคณะสวจ้ามื้อนี้ มากันสี่สาวนะคะ
ขณะไม่ยืน
เราเก็บเห็ดกลุ่มแรกไปแล้ว เราจะไปล่าเห็ดอื่นว่าจะเจอเห็ดอะไรนะคะ
สาวที่เลียน้อย
ทุกคนค่ะ
สาวเหลียน้อย
ไปกันเลยจ้า นี่เบิ่นคับเปะเอาจ้ะเนาะนี่จ้ะกำลังขึ้นจ้ะ มาแล้วจ้ะเป็นแถวอยู่พุ่นจ้ะ
งามงามจ้ะงาม
นี่จ้ะ
อุ้ยสองดอก
นี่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 มาทางนี้ นี่จ้ะมีอีกจุ่มหนึงนี่พุ่นน่ะ กำลังงามเลยดึงขึ้นมาตัดเอาก็ได้ ดึงขึ้นมาตัดเอาก็ได้
มันสิบ่เสียธรรมชาติเขาบ่
นั่นแหละ บอว่าเป็นหยัง มันเกิดสุปีปีที่แล้วกับบอกนี่เป็นแถวคุณย่าไปหอบคุณ นี่มันเพิ่งเริ่ม เก็บโหลดแซบ
คือดอกงาม
เก็บกันเลยค่ะ นี่ค่ะงามงาม
เป็นจุ่ม
นี่ให้ FC เก็บด้วยจ้ามื้อนี้เด้อจ้า อ่าน
มาแย่งเก็บ
บอ มันบ่เคยเก็บก็ให้เก็บไปเลยบ่เป็นหยังจ้ะ เดี๋ยวพี่หนูสิพาไปเก็บเห็ดดำอยู่จ้ะเดี๋ยวพี่หนูก็สิเก็บให้เบิ่งดอกเนาะมื้อนี้
เก็บน้ำตัวเนาะ
โอเคโอ้ยอุปุอิปีอยู่พี่น้อง
โอ้ยอันซ้อน
กำลังงามจ้ะมันสิขึ้นอีกได้นี่เป็นแถวไปพุ่นเดี๋ยวอยู่ตรงนั้นก็มีเดี๋ยวพี่สิพาไปดู
จ้ะ
เอา
เขาเอิ้นเฮ็ดหยังก็พี่
ใจเย็นๆเฮ็ดซ่าๆ
เฮ้ยมันตื่นเต้น <laughs> ตื่นเต้นอีหลีเด้อรู้จะบอกไง
<laughs> พี่น้อง
ชื่อว่าเมื่อคืนนี้อู้นอนเกือบบ่หลับ
โอ้ยตายไปแต่ละต้นศาสตร์
ตื่นตั้งแต่ตี 4
เอ้ย
จ้องเวลาอุ้ย
ไปไปจ้ามื้อนี้เก็บเห็ดแครอทน้ำเด้อจ้า เอาเมิดซูแนวจ้ะมื้อเนี้ย เพราะว่ามันหลาแล้วนะจ๊ะเนาะพาทุกคนเก็บเห็ดแครอทน้ำจ้านี่จ้ะ นี่เพราะว่า FC สิกินนะจ๊ะเนาะ ก็เลยพาเก็บน้ำเด้อมื้อนี้เก็บสารพัดเห็ดเจอเห็ดได้เอาเห็ดนั่นจ้ะพี่น้อง จ้าทุกคนนี่จ้ะ เห็ดเนเบิร์นคาเป้อีกกลุ่มหนึ่งจ้ะกำลังงามกำลังขึ้นจ้ะพี่น้องพูดนะ
โอ้ยเฮ็ดตะกี้
พูดนะอือฮะเก็บมาจากแถวนุ่นเลยเดี๋ยว ไล่นี่ก่อน นี่จ้ะทุกคนจ้ะ นี่ นี่ นี่จ้ะ เก็บเอาโลดอันใดกินได้มื้อนี้เฮา อือฮึ เก็บเลย อึ๊บ เนี่ยมันนี่เป็นกลุ่มเป็นก้อน เป็นกลุ่มเป็นก้อนโอ้ยจะมันเป็นคุกเข่าอ่อนซ่อนดิ
นั่ งเกียกอะไรเนี่ย
<laughs> มันตื่นเต้น
เอ้ ย
มันตื่นเต้น <laughs> ไม่เคยเห็น บ่ฮู้จักเห็ด
โอ้จากเห็ดกินเนาะ
กินได้เก็บเอาโลดมื้อเนี่ยอันใดกินได้เอาให้หมด อันนี้มาแล้วขี่รถไฟมาพุ่นได้นั่นสองดอกนะ
จ้ะ
นกเขาเปียกเลยจะไปคุกปานนั้น
ส่วนสิพอเฮ็ดเพิ่งเฮ็ดจังไดเนี่ยฮะ
นี่ไกลแล้ว <laughs> มันสิมีอยู่ดอกนะนี่นี่จ้ะ
มันสิเห็นอยู่ดอก
อือฮะ มื้อนี้พาเก็บเนเบิลคาเฟ่อีกเด้อเว้าอีกรอบหนึงเด้อจ้าอย่าหุนหวยเด้อ
เบาเอาเลย
บ่บางคนว่าบ่ต้องเว้าหลายก็ได้ดอกเพิ่นว่าโอ้ยเนาะ บางคนก็เว้าแหน่เงียบเงียบหลายเพิ่นว่า
อีหลีตอนนี้ยินเสียงเบามันสีมวนได้เลย
บางคนก็ว่าเฮาจังซั่นเฮาก็จะเอาใจไผพี่น้องเอ้ย
บ่
จ้ะ
สุคนส่วนหลายเขาสิว่าจังซี่เด้
ชีวิตยูทูบเบอร์ บ่สามารถสิเฮ็ดให้ถูกใจคนใดเบิดทุกคนดอกเพราะว่า
แม่น
ยูทูบเบอร์ก็เป็นคนเนาะพี่น้องเอ้ยนี่ พี่หนูดึงให้น้องเขาตัดเนาะ
โอ้ยขอบคุณค่ะ
นี่จ้ะ ตัดเลยอ่ะ ตัดเลย นี่ เดี๋ยวมันขึ้นมาอีกได้กลุ่มนี่หลาย ลักษณะเพิ่นก็สิเป็นประมาณนี้แหละหากเพิ่นนี่บ่สมบูรณ์เด้นี่
บ่สมบูรณ์มันนี่ดอกใหญ่ปะเนี่ย
บ่ดอก
อวบปานนี่ป้าเถอะ
เฮ้ ถ้าสมบูรณ์สิดอกอวบกว่านี้นี่
แล้วอวบเนี่ยนะ
นี่จ้ะนี่พูดข้างหลังอีกจุ่มหนึ่งเดี๋ยวไปเอาจุ่มนั้น
จ้าเดี๋ยว
จ้ะ มัน หาง มันจ้าทุกคนนี่โอ๊ยหั่นหักแล้วมาตัดเอา กรอบ ดอกบ่สมบูรณ์ถ้าดอกสมบูรณ์อ้วนกว่านี้ นี่จ้ะ นี่นี่
โอ้ย งามคัก
นั่น เต็มกระตาน้อยแล้วมีถุงอยู่ดอกจ้ามื้อนี้
แม่นอยู่จ้ะแม่นอยู่
ปุ่นได้ยินเสียงฟังปุ่น
เสียง
ไปไก่งามๆเลยจ้า เอามีดตัดเอาเด้อหากมันจะได้บ่หัก นี่จ้ะ เอามีดตัดเอา
ตัดจังได๋ล่ะ
ตัดหากมันลวงไปลึกๆเลยจุ๊บเลยนะเอองาม นี่จ้า นี่โชว์กล้องด้วย
งาม
ไปกันต่อจ้า เห็นนางไก่แล้วโอ้ไม่ตีตา ไม่ตีตา เฮ้ย คุณจ้าทุกคน พี่ เห็นนางไก่งามงามพี่น้อง พี่ โอ้ยมาเอามาเอา
คือไปทายเห็ดดอกใหญ่ๆที่เจ้าเบิ่งนั่นน่ะ
ทาอยู่อ่ะเก็บเลยจ้ะข้างหลังนี่งามงามนี่
โอ้ย
นั่นแหละเก็บไปเลยอันนั้นอย่าเอาถอนนันท่ากับหากมันตัวน่ะ เอาอันดอกมันนี่
นี่เอาบ่เนี่ย
เออเอาแต่ดอกหน่อยก็ต้องเอามันละ ให้มันฝ่อปลา นี่มาแหวกเอาตัวนี้
เริ่มเป็นแล้วเริ่มเป็นแล้ว
นี่มาแหวกเอาตัวนี้งาม
เริ่มตัดเป็นแล้ว
นี่ มาแหวกหญ้าเอามีดมาแหวกก่อนมันสิน้ำปักมือเด้มันปักค่าเลยเด้นี่น้ำมันนี่ เดี๋ยวยันให้เดี๋ยว
ที่จริงหนูมีถุงมือมานำอยู่เด้
ก็ต้องใส่มันดอกบ่ถนัด จับเห็ดบ่ถือให้จับ
ขนาดบ่ใส่ถุงมือยังจับบ่ถือ
เออ
โอ้ยดอกนี้ดอกนี้
อุ้ยขาไง
ปาด
มาเจอเห็ดแครอทงามๆเอาจ้ามื้อนี้เก็บสู่เห็ดจ้าสิเต็มตาแล้วจ้า เก็บสู่แนวเห็ดเลยอันไหนงามๆเอาจ้าแต่ว่าให้เอาดอกปานยันบ่แซ่บ มาจ้า นี่ นี่จ้าเห็ดแครอท
เป็นสีงามขนาด
สีคือแครอทนี่แหละ
จ้า
ไปจ้าได้ให้ FC ได้เห็นเลยจ้าดอกหนึ่งดอกเห็ดเผิงหวานดอกแรกของมือจ้า
ดอกแรก
นี่จ้า
งามค่ะงามค่ะ
เอาดึง
ดึงเลยเนาะ
ดึงเลยค่ะ
เฮ้ย
นี่
อุ้ยยังมากินขาเรา
ธรรมดาจังซั่นล่ะ
สเน็กอะ
นี่จ้า ได้พอดอกหนึงก็ดีใจแล้วมื้อเนี่ย
อุ้ย
<laughs> มันบ่มีเนาะ
ได้ดอกนึงเลยจ้า
เออตัดออก
เสียดาย
เออเสียดายนั่นแหละ สิแกงสู่กินอยู่มื้อนี้ไปกันต่อจ้า จ้ามาเจอเห็ดผึ่งหวานอีกสองดอกจ้า งามๆจ้า นี่
อุ้ยขาเป็นไงนึงมันเนี่ย
เออ
มันซ่อนได้ปะ
เฮ้ยได้พอแล้วบัดนี้ ก็จะถือใจแล้วล่ะบานนี้
เฮ้ย
นอนหลับแล้ว
นอนหลับแล้วผู้เสียศาสตร์เกิดพร้อม มาอยู่เมืองสวิตจะเขาได้ปี
จักปีแล้ว
30กว่าปี
บ่เห็นเห็ดจักเทียเนี่ยนะ ก็ว่าไป
บ่เคยเข้าป่าจักเทื่อ
นี่จ้ะเดี๋ยวแป๊บหนึงเดี๋ยวจะฝากให้ถ่ายรูปก่อน
ถ่ายรูปถ่ายรูป
โอเคอ่ะจัดเลยค่ะงัดขึ้นเลย
อุ้ยขามัน อุ้ย
อยู่แต่ในเมือง
แม่นอยู่จ้ะ หนูเฮ็ดงานอยู่ในสนามบินตลอดบ่ได้ออกไปไส แล้วก็อยู่ในเมืองซูริก
อยู่แต่ในเมืองกับโอ้ยตัดค่อยๆเสียดาย ขากับบ่มีนอนอย่าเฮ็ดแฮง <laughs> เสียดายเสียดาย แล้วเราเอา ไปทุกคนงามดอกเนี่ยแกงอิ่มพุ่นเด้อนี่ดอกนี่
เฮ้ยว่าละ
เอ้ย เดี๋ยวค่อยไปเล่นที่บ้านก็ได้เอาสวยโชว์กล้องหน่อย
งามค่ะ ขากับ
เก็บเลยนี่จ้าเห็ดนางไก่
มันโอ้ยท่านนี่เกิดอยู่ยังนะ
เออเอาแต่ดอกมันเอาได้เอาแต่ดอกมันเอาได้ตัดเอาปัดปัดเลย
โอ้ยหลุดหลุดหลุด หัวหลุด
ไปมีดชิดตักตักตักไปเลย
อุ้ย เป็นเสี้ยนปานนั้นก็สิโอ้ย หนูเห็นพี่เก็บอยู่
ถ้ามาอยู่30 ปีแล้วก็สิพร้อมๆกันกับพวกพี่ปู่นั่นปู่แล้วก็อยู่โดนแล้ว
พี่หนูมาอยู่ตั้งแต่หนูเป็นวัยรุ่นพุ่นแหม
พอละไว้ซะมันปล่อยมัน
มันแตกมันขาดแล้ว
สร้างมันโอเคอ่ะ มาแล้วพี่น้องมาแล้วเก็บเลยค่ะนั่นอีกดอกนึงว้ายหาดอก หาดอกตรงนี้มันบัดออก ตายคือหมานเถอะ FC ข่อยบ้านนี่อยู่นี่อีกดอกนึง FC ข่อยคือหมานเถอะมื้อนี้
บ่เห็นเองจักดอก
ตายตายโอ้ยสิเห็นยังไงเราคนบ่ฮู้ปลาเห็ด
อุ้ยสอง
มีอย่างนี้ด้วยแปด
โอ้ยเสียดาย
ออกแล้วเห็ดออกอีกแล้วตรงนี้มัน
คักขนาด
แบบว่าตรงนี้มันไหนนี่ไงตรงนี้มันไหน
จ้ะ
บ้านออกปีนี้
มันบ่ตัดดอกเสียดาย
นี่จ้ะดอกนึง นี่
เก็บเก็บเก็บ
โอ้ยจะเป็นดอกน้อยดอกน้อยก็เอาจ้ะ
เอารถเอารถ
นี่ นี่ เดี๋ยวไพ่เบิ่งดอกไงทั้งนี้ทั้งนี้ว่ามันมีอีกดอกหนึ่งเดี๋ยวก่อนเด้อเบิ่งดีๆแล้วอย่าเหยียบหัวมันเด้อ
จ้ะ
เพราะว่ามันสิเน่า อื่นสิมาเก็บอยู่สิมื่นสิมาเบิ่ง
มันกำลังสิขึ้น
นี่ดอกหนึ่งจ้ะทุกคนจ้านี่จ้ะ นี่มันกำลังสิขึ้นเห็ดตรงนี้นั่นอีกดอกหนึ่งปูปูอยู่ปาด
โอ้ย
ปาด
เก็บเพื่อสิตัดให้
ปาด ปาด
เก็บมันเพื่อสิตัดให้
พี่น้องใส่ได้อยู่จ้ะถ้าเอาออกเด้อ
จ้า
คนเก็บเห็ดย่าน เฮ้ยพี่น้องพี่น้องพี่น้องอีกดอกหนึ่ง ว้าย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 เบิ่งเก็บเห็ดถุงมือก็ตื่นเต้นภาษาหยังก็คนบ่ทันพอจะเคลียร์สองดอก สองดอกพี่น้องพี่น้องสองดอกเบิ่งเบิ่งซอยนี่จ้ะ
อุ้ยอันซ้อนอันซ้อนซ้อน
ว้าย มาเบิ่งแต่มาเบิ่งอันนี้
เฮ้ย
ดอกน้อยกับปานนั้นสี่ดอกอยู่หม่องเดียวกัน
ปาด
พุ่นน่ะ ปาด
โอ้ยเอาดอกไม้เก็บไว้มาเก็บมื้ออื่น
ปาดแต่ เอาอันนี้แต่เอาอันนี้แต่เอาอันนี้
เอาแต่ดอกไม้ก็
ปาด ปาด
ปาติโตปาติโต
นี่พ่อแม่ข่อยบัดนี้
โอ้ยอ่อนซ้อนได้บัดนี้
บาดนี่เต็มตาบาดนี้
มันคัก
อันนี้เอาไว้มันกำลังออกไงยายยางงันหม่องหมดเด้อ
จ้า
เดี๋ยวมื้ออื่นฮะสิมาเบิ่งหม่องนี้ มีเห็ดแท้กำลังขึ้นอ่ะ โอเคอ่ะตัดเอาจ้ะปาดพี่น้องมัน เก็บเอาตาเห็ดตาพญาเห็ด
นี่แหละ บังเลยแล้วมือบังแล้ว
ดอกน้อยก็เอาจ้ะมันอยู่แปลน
เดี๋ยวผู้อื่นจะมาเอา
มาแล้วจ้านี่อีกจ้า บ่งามปานใดแต่ก็เอาจ้าเพราะว่ามันใกล้เบิดแล้วใกล้เบิดฤดูกาลแล้วจ้า โอ้ยตายมือ โอ้ยเหลือเครื่องเดียว เห็นบ่
ตัดออกนะ
ข้างหลังอะมีเด้หาเบิ่งดีๆเด้
จ้ะ
เนี่ยแถวเนี่ยทีละหาดอกหกดอกพอนะ
เก็บเก็บ
นั่นอีกจ้า
นี่สองดอกจ้านี่สองดอก
สองดอกก็เหลือดอกละครึ่งไปแต่ละต้นซาด
อุ้ย
ขาไล่ดอกหนึ่งจ้ะ นี่ นี่นี่กินได้เลยจ้ะนี่ นี่อ่ะ
โอ้ย
หาเบิ่งหาเบิ่งหุ่นบนเบิ่งข้างหลังมาเจอเนี่ยเบิ่งคาเฟ่อีกกลุ่มหนึ่งจ้ะทุกคนจ้านี่จ้างามๆเลยจ้ะ นี่อุ้ย งามมากค่ะพี่น้องขาเป็นขบวนเลยค่ะจะถ่ายยังไงให้มันได้หมดนี่ฮือ
บ่เบิด
มันงามแม่จ้าทุกคนจ้าแล้วบ้างเนี่ย
จ้าจะถ่ายบ่เบิด
มันงามมากอ่ะ
เอาอย่างหัวเนี่ยเพีย
เอาเลย
เพีย
มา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 
ไอ้นี่มันจะออกเป็นสาย
เห็นน้ำหมอกมาเก็บเร็วพากันมาเก็บ
หนูก็ได้ป่าได้กลุ่มหนึ่งอยู่
เอาเก็บช่วยกันเอาเลย
นี่เรียกน้องได้ละให้พี่ไปโลดเก็บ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 นะ
เอาอีกเอาอีก
เยอะแยะเลย
ข้างหลังก็มีนู่นน่ะ
ค่ะ
เก็บเลยเก็บช่วยกัน
เก็บเก็บเก็บ ขามันไงนึงน่ะ
อืมนี่แหละ
ยาวนะ
เห็ดอันนี้ลวกน้ำทิ้งแล้วเอามาเฮ็ดแซ่บนะ
มันงาม เด้งดึงดังดึงดังด้วย
ค่อยเก็บไม่เซานี่แม่
เออ
เอามาต้มยำเนาะ
เออ
พอดีเลยที่
เอา
แต่
บ้าน
พี่ถ่ายรูปเพิ่น
ฮะทาย
<laughs> พี่ถ่ายวิดีโอมาเด้
แมน
ที่บ้านมีปูมี
ส่วนตัวบ่ชอบไงเพราะว่าต้มแล้วเคยปวดหัวก็เลยบ่เอาเลย
อ๋อค่ะค่ะ
อืมแต่ว่าคนอื่นแต่ว่ากินได้เด้กินว่าแซ่บเด้ง
อร่อยอร่อยตัวนี้อร่อย
อืม อือฮึ
กินแล้วบ่ตายก็พอ
ว้ายใครสิตายเดี๋ยวนี้เขากินกันหมดทีบมันละอืมเดี๋ยวเบิ่งแหน่งามงามพี่น้องจ๋า อืมมื้อนี้เก็บสารพัดเห็ดเด้อจ้าพี่น้อง
บ่เคยเห็นเก็บก็เห็นเก็บอะไรที่ว่า
ให้ FC เพิ่นบ่เคยได้เก็บให้เพิ่นเก็บ
เอ้ยสามดอกได้ปะนั่น้
โอ ยพุ่นน่ะเบิ่งเด้อ เห็ดคือเดี๋ยวเอามือคีบขึ้นมาพุ่นได้
อุ้ย
<laughs> พี่ปูหาเบิ่งติดทางน่ะมันจะมีอยู่เห็ดไอ้เห็ดผงหวานน่ะ ลงไปอีกติดทางน่ะหมองหนูเคยพาไปเก็บอ่ะ
โอ้ยดอกไม้
เออมันคืองามแถวหมองนี่ ขายาวลวดสวดอยู่ พุ่นน่ะ เอาทุกเห็ดเด้อมื้อนี้ เจอเห็ดใดเอาเห็ดนั่น เอาไปไว้กินโลด
แม่เก็บมาเยอะๆนะว่าซั่น
อ้าวลูกก็ได้ ไปพี่หนูสิพาอันดึงให้ FC ตัดขาให้กันเนาะทุกคนจ้า
ถึงเลยถึงเลยถึงเลย
เออโอ๊ยตกหลุม
เว้ย
ตกหลุมค่ะมาพี่หนูสิพาดึงให้ FC นี่โอ้ยงาม นี่ไปแต่แคบหน้าจอ อึ๊บ สอง
สามกอสี่
อือฮึ
กอหนึ่งสามสี่ตัว
อือฮึ นี่
โอ้ยเอาหญ้าไปนำมาซั่น
เด็ดเลย ตัดเลยค่ะ แจ็คสิฟ้าวหยังไผสิพญาตดอกนี่ ไม่มีคนหยาดดอก
ไปหาเห็ดเผิ่ง
บ่มีแล้วเมดเขตแล้ว
โอ้
อืม อือฮึ นี่ทุกคน มันงามอีดีเด้พี่น้อง แต่ส่วนตัวมันต้มแล้วมันปวดหัวมันคือเหมือนพิษกระบูนน่ะนะ ก็เลยบ่เอาเลยสิเนี่ย แต่เฮ้ยถอนมันอยู่ได้ล่ะ
เนาะ
พวดน่ะ <laughs> พี่อีก
อุ้ยหมู่เดียวมันเป็นกระตา
นี่จ้ะ เออ
หากมันจะหลายเนาะ
เออกรอบอันนี้ขาด
มันหัก
เปิ้นน่ะจ้ะกลุ่มเดียวพ่อแกงเพิ่นได้ ต้มยำเด้อลาบเด้อเฮ็ดหมู่นี่
จ้ะ
นี่จ้าทุกคนจ้า
เฮาต้องต้มซะก่อนอยู่บ่จ้ะ
ต้มต้ม ไป ไปต้ม
พี่ดาว
Bist du auch nur?
Ja.
<laughs> Ja, ich auch.
Ich bin erste Mal in Wald
Ja, eben.
ว้าวว้าวว้าว
นี่แหละ
Ja.
ว้าว ว้า
Das ist aber, oh, schau, schön, oder?
ว ว้าว
Ja.
อันนี้ชนะทุกคนเลย
Ja.
Das sind Nebelgrau, hä?
Ja, genau.
Ja.
Ja, genau.
Musst aber abschütten, Wasser, gell, weißt du, kochen, abschütten.
Ja,
Ja,
genau. So.
Jetzt.
ทุกคน ตรงนี้งามดอกง่ายแล้วนี่ เนี่ยมึงเนี่ย เอาวางไว้ก่อนเนาะ เก็บซอยน้องเขามือนี้ พี่หนูมีกินแล้วเดี๋ยวคนใดบ่คันได้กินก็เอาไปกินแต่มื้อนี้เก็บซอยกัน นะจ๊ะ นี่อะไร งามเลยนะ ไต่ไม้ก่อน แตกสวดสวดเต็มป่า เพียงามมือนี่ นี่นี่
มื้อนี้วันอาทิตย์เนาะ
เออ นี่ เนี่ยแต่เบิ่งอันมันใหญ่
จ้ะ อุ้ย ใหญ่ตัวน่ะ
ก็นี่แหละก็เฮาก็เก็บแต่จังซี่ไง นี่จ้ะ งาม มันหลายสายพันธุ์ด้วยจ้ะแต่คนจ๋ามันมีสายพันธุ์ที่ดำน้ำเห็นปะ แต่ก็กินได้คือกันแต่คือกัน เนี่ย อือฮึ แต่มา นี่นะ วนนะ โอ้ยจะมันเป็นคิดเมนู <laughs> พูดลังคน
มันเป็นเห็ดอันนี้อยู่บ่เนี่ย
ใช่ หันนั่งไกลเอา นี่ ปุ่นปุ่นปุ่น
อุ้ย
นั่นน่ะจุ่มหนึ่งงามงามเดี๋ยวถ่ายคลิปกัน ไปเอาตรงนี้จ้ะทุกคนจ้านี่ นี่จ้ะ ถ้าตรงไหนงามก็สิถ่ายเบิ่งเด้อพี่น้องนี่
โอ้พี่ว่ามันยงมาหมอง
บ่เฮาบ่เคยได้เก็บเห็ดตรงนี้ยังวะ คนอื่น ถ้าเฮาเก็บเห็ดเฮาบ่ยุ่มยังสั่นดอกเฮาค่อยเก็บ
ก็สิได้เนาะ
เขายุ่มมุนเมิดจังวะเนาะ ก็สั่นสิจมติ สั่นเฮาสิ
เก็บแบบบ่รักษาเลย
เก็บบ่อนุรักษ์จังหน่อยเก็บ ยุ่มมุนเมิดตายเมิดนั่นจ้ะมันบ่ได้เด้ เห็นบ่นั่นคุณไปเบิ่งเอาน่ะ นี่จ้ะ นี่จ้ะทุกคน เก็บซอยกันโอ้ยเก็บเห็ดฝรั่งเศส ขอไปน้ำจากมือเนี่ย นี่จ้ะงามงาม นี่ พี่น้องเอ้ยเก็บเห็ดสุกเห็ดเด้อมื้อนี้เด้อ เก็บเห็ดใดกินใดเอาเบิด
อันนี้ก็หมกแซ่บนะป้า
บ่เคยหมูแก๊กเทียเคยแต่ยำกระซุบ
เอาหมกใส่ใบตองกระแทกใส่ใบผัก
อือฮึ อึบ นี่จ้ะ นี่จ้ะ กระโปรงผู้ชายไงกระโปรงผู้ชาย นี่
เนาะ
งาม
มันหน่อยไง
น้อยก็จะเอาแต่อันจับติด หัว นั่นอยู่ทั้งนั้นเนี่ยใหญ่เดินนั่น ก็สิใหญ่แน่แต่ห่าง เนี่ย
เห็นบ่นี่เอาอุปกรณ์มานำ
ยันไก่
บ่เห็นเลย
พุ่นน่ะเต็มอยู่พุ่นน่ะมันก็ใหญ่ปานนี้ละเอาโลด เขาก็เก็บคือกันเขาก็เก็บคือกัน เห็นนางไก่งามเอ้ยตกใจหมด เห็นนางไก่งามๆจ้าอ่ะตัดเลยใครจะเอาตัดเลย
ลองเบิ่งดู
ขอเก็บให้
แซ่บ
ผัดกะเพราผัดเนยก็แซ่บ
พี่เอาลองซะนะลองจักสามดอกนี่ล่ะ
พอเนี่ยทุกคน พี่ปูแล้วยางเงิน กายไปพี่หนูจมให้แล้วเลยกลับขึ้นมาจ้ะ
สวัสดี
แล้วบ่ค่อยเห็นเห็ด อึบ มันตั้งสับลาบอยู่ตัวพี่งามคือหยังนี่เออน่ะ
สีมันเดียวกับใบไม้ให้
เออนั่นนั่นไต่ใบไม้ต้นหนาเจ้าเห็นบ่อื้อ
ตัวใหญ่ สีส้ม
บ่ย่านดอกตกบ่เขียดย่านเขียนค่ะ
กินปนมันผุนเบืองแสบคือหยังขัวมัน
ย่าน ย่านเสียงขากนะย่านตัวย่านเลย
มื้อนี้สิเฮ็ดอาหารฝรั่ง
พี่แถวนั้นละแม่นเมิดนั่นเห็นบ่
เฮ็ดตัวนี้สิเฮ็ดอาหารฝรั่งเบิ่ง
โอ้ยแสบคือกัน
ได้ละผู้หาผึ้งหวานน่ะพ่อบ่ล่ะ นี่มาหาทางนี้ เดินทางเนี่ยไม่เดินผึ้งหวาน
เอิ้นไผล่ะ โอ้นางหน่อยเนาะ
ทางนั้นมีแต่หนังไก่
เอาแต่ดอกมันเอาได้อันดอกน้อยก็อย่าเอามันบ่ได้กินเนื้อมันบ่มีเนื้อ
หาบ่เห็นเองในเมื่อได้อมื้อนี้
ยามเฮามาผัดใส่กันมันมีบ่ติพี่
นี่ทางเนี่ยทางพี่หนูเห็นนั่นน่ะ
เออเอาอะไรแต่สิว่าไป นี่มาหาทั้งพี่เก
มันมีแต่อันเห็ดผึ้งหวานมีแต่ทางนี้
หันหา จ้าทุกคนพี่หนูว่าพอเห็นนางไก่งาม มือนี้มาหลายคนพี่หนูจะถ่ายคลิปดีบ่ดีได้จะได้ทันพอดีก็ขอกราบประทานอภัยด้วยนะคะ อึบมาหลายคนค่ะ นี่พี่ มองพี่หนูเคยเอาปีที่แล้วแล้วจ้ะ นี่โอ้งาม สวยๆค่ะ เห็ดนางไก่สวยๆ โอเค นี่จ้ะ
หมูน่ะก็หมูสามชั้นให้หนูกินไหม
เอา
แซ่บบ่
แกงออมแซบเด้ล่ะแกงเลี้ยงแซบเด้ล่ะ
ไอ้ชอบนะ
เออหนูแกงแล้วเด้ล่ะแกงเลี้ยงแซบ
ผักอีตู่บ้านหนูยังมีอยู่นะป้าปู
โอ้ยอยากได้เด
โอ้ยของเฮา
้ มาว่าอย่างตอนนี้คือมาถือมาน้ำเนาะพี่น้องแหม่
มาโอ้หนูมานอนบ้านป้านกแต่เมื่อคืนนี้คุณน่ะ
อืม
อันของเฮาเหลือแต่ตอ
เก็บไหมพี่ ตัดเอา
มันสิตายแล้ว มันเหลือแต่ตรอ
คนละที่ ต้องเลยซูริกไปอีกคุณน่ะ
หอขึ้นหอขึ้น
ลูกฮอคนมีเขาก็มีอยู่ แม่นบ่วะ โรงพยาบาลมันไม่ได้ไปฮอคน โรงพยาบาลฮอกกันนั่นแหละ เนาะ เพราะว่าหมู่ข่อยมันเป็นติดอยู่ไหน
ทุกคน
คือกันจ้าเนี่ย
มื้อนี้สรุปผลงานจ้าเบิ่ง
แซ่อันใดที่เธอพอเอง
จัก
อยู่ใส่บู
จัก
อยู่นี่อยู่ในกระตาบ่บ่แมน
เอานั่นก็ได้หลายดอกอยู่ละพึ่งวะ
ได้หลายอยู่
พึ่งหวานได้หลายดอกอยู่ก็จังว่า
ได้หลาย นี่จ้าทุกคน
มีเฮานี่ล่ะ
นี่ ผลงาน
ได้เห็นหลายกว่าหมู่
นี่เห็นบ่เนี่ย
อันนี้ อันนี้เจปู
อุ้ย
เอาแต่เห็ดดำจ้ามื้อนี้เนาะจ้า
อืม
อันนี้ก็เป็นของ
น้องดา
น้องดานะคะ หนังไก่
น้องดาเห็นเองตั้งหลายดอก
เนี่ยเห็ดเผิงหวานก็สวยๆอยู่จ้าทุกคนจ้านี่จ้า
เบิ่งที่ละจ้ะ
เดินตามหลังป้าปูอยากกินเห็ดอะไรได้กินทุกดอก
นี่ นี่ สวยๆอยู่จ้าพี่น้องจ้านี่จ้า นี่ผลงานวันนี้นะคะ
เอา ใส่ว่าบ่ได้หลายๆเพิ่น
ได้อยู่
ได้หลาย
ว่า
ผู้ใดว่าบ่ได้ก็ยังว่าได้อยู่ก็ยังว่า
ได้หลายอยู่
นิสัยบ่ดี
มันได้ครึ่งนึงเนี่ย
เนี่ย
นิสัยบ่ดี
นี่
ทายเอานี่พี่
นี่จ้า นี่จ้าผลงานวันนี้
ให้ขี้เจ้าอิจฉา
สวยๆ
บ่เห็นตอนเขาเก็บ
มา
<laughs> นี่
หลายๆนะ
เด้อ
คนไทยนี่อิจฉา
บ่เห็นตอนเขาเก็บเลย
อิจฉาเห็ดมันสวย
บ่ตอนเห็นเขาเก็บ
โอเคจ้าพอกันในคลิปถัดไปจ้าทุกคนจ้าขอบคุณที่รับชมนะคะบ๊ายบาย
บ่เห็นตอนเขาเก็บหลายๆนะ
เนาะคือสิอ่อนซ้อน
ค่ะเสียงกระจิกกระจอกแน่เด้อจ้าเด้อมือนี้หลายคนจ้า
เขาสิไปฝรั่งเศสอยู่ เอามีดลง
ไป
เฮ็ดอันนี้ก็ได้